และแน่นอนนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดเจ้ากล่องตัวนี้กันนะครับผมแน่นอนนะครับผมว่าในกล่องตัวนี้ใครๆก็น่าจะรู้ดีนะครับผมว่ามีนะครับผมหน้ากากสุดเกรียนกับเบเล่สุดเกรียนอยู่ในกล่องนี้นั่นก็คือหน้ากาก พี บี ที เอ็น ในตำนานกับเบเล่ฟ้านั่นเองนะครับผมหรือหมวกแชมเปี้ยน พี บี ที เอ็น นะครับผม และมาดูกันสิครับว่าผมจะเปิดทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะครับผมนะจะเปิดเจ้ากล่องตัวนี้นะครับผม เราจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดู แต่ผมบอกกับท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่า ไอ ดี เนี่ยแหละมันไม่ใช่ ไอ ดี ผมไงเออมันเป็น ไอ ดี พี่ผมพี่ผมเนี่ย เลยบอกกับผมไว้ว่า ขอเหลือไว้สักแค่สิบกล่องนะครับผมคือผมก็จะเปิดทั้งหมดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกล่องเท่านั้นนะครับผมก็นะเออจัดไปครับท่านผู้ชมครับพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ช่องเรากันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องเรากันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนั่นเองนะครับผมโอเคได้เวลาลุยกันแล้วนะครับผมเอาหรือยัง เอาแล้วนะมาโอ้ มาเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปุ๊ด เอ้ยมาถึงก็หน้ากากไอ้นี่รู้เลยหน้ากากหัวกะโหลกจัดไปวัยรุ่นมา มันได้เวลาครับลุยครับรัวๆฮะ จัดไปฮะ ปับเออ มา มามาเลยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บเข้าให้มาผ่านไปเท่าไหร่แล้ววะหกสิบกล่องปะเออหกสิบกล่องแล้วได้หน้ากาก อ่า พี บี ที เอ็น ห้าสิบหกวันนะครับผมและเบเล่ฟ้ากูได้เท่าไหร่เบเล่ฟ้า ตั้งหกสิบกล่อง <laughs> ทำไมมึงออกมาแค่นี้วะเอาจริงๆเบเล่ฟ้าเนี่ยมีที่ตัวอยู่แล้วประมาณเจ็ดวันนะครับผมเออเบเล่ฟ้ามีที่ตัวอยู่แล้วประมาณเจ็ดวันนะผมส่วนไอ้หน้ากาก พี บี ที เอ็น ก็มีที่ตัวอยู่แล้วประมาณแปดวันนะครับผมก็นะ คือ ผมมองว่าแม่งค่อนข้างที่จะออกออกยากว่ะนี่เอาจริงๆ ดูเหมือนจะเยอะนะรู้สึกว่า พี บี ที เอ็น จะออกเยอะมากเลย พี บี ที เอ็น ออกเยอะมากครับเก้าสิบกล่องนะครับผมได้เวลาลุยกันต่อฮะ เฮ้ย อีกกล่องสุดท้าย ขอเป็นเบเล่ฟ้าหรือไม่ก็ PBTN หนึ่งสองสาม เข้าให้ มาเริ่มกันที่ PBTN ก่อน PBTN เราได้ประมาณ แปดสิบแปด วัน โอ้ ไม่ธรรมดาจริง โอ้เบเล่ฟ้า เพิ่มมาอีกเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ดูดิ ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณสักหกสิบวันอะไรเงี้ย โอ้โห ผมบอกเลยว่า เบเล่ฟ้านี่แม่งออกยากมาก แต่ดู PBTN มันออกง่ายกว่าเบเล่ฟ้าอีกนะจริงๆ นี่ นี่ หน้ากากตัวนี้ หน้ากากกะโหลกตัวนี้ เออ เนี่ย สองใบเนี้ยนะครับผมค่อนข้างที่จะออกเยอะมากที่สุดเท่าที่ผมเห็นเลยนะ พี บี ซี ก็ยังไม่ออกเยอะเท่าไอ้หน้ากากสองใบเมื่อกี้จัดไปตามคำขอนะผมใครที่อยากดูเบเล่ฟ้าแล้วก็ซองซอมบี้นะครับผมแล้วก็หัวกระสุนที่ผมเคยทำคลิปเมื่อ คลิปสองคลิปที่แล้วนะครับผมก็เป็นหัวกระสุนตัวนี้นะครับผมมีบางคนนะผมสับสนว่าหัวกระสุนที่ผมใช้เนี่ยนะครับผมมันมีขายมาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอสังเกตดูดีๆนะครับผมว่าหัวกระสุนตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับหัวกระสุนที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับผมมันจะเป็นหัวกระสุนตัวนี้ใช่ไหมคือมันได้ทั้งแม่นทั้งแรงแล้วก็ แต่จะเสียความเร็วเคลื่อนที่นะผมแบบมันจะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับผมก็ประมาณนั้นนะผมแต่มันเพิ่มแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ไงมันบวกแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ไงเออใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยมันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมอันนี้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เสียอะไรเลยไงเออมันไม่เสียอะไรเลยนะครับผมก็หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับผมก็นะอืมอาจจะเข้าใจผิด นะครับคือปัจจุบันเนี่ยก็มีขายอยู่ในคลังแสงก็ไหนวะมันเป็นกล่องนี่อยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องนี้นะครับผมแล้วก็กล่องไหนวะมันมีกล่องอีกกล่องหนึ่งที่ผมเคยทำคลิปนะผมนี่ครับผมนี่อันนี้อยู่ในกล่องเดธแมท ก็ไปหาซื้อกันได้ถ้าเกิดว่าอยากลองนะโอเคเข้าไปลุยกันดีกว่าครับ มาก็จัดไปลองดูบวกเบเล่ฟ้าบวกบัฟแคนบวกมาโคบวกของกระสุนอะไรวะหัวกระสุน <laughs> ไอหัวกระสุน Hollow Point มันชื่อ Hollow Point ใช่ไหมเออถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไอหัวกระสุนที่มันแม่นสิบแรงสิบอ่ะเออนะลองดู มาลองดูความเกรียนนี้ เฮ้ยตัวพิบ เฮ้ย อืมได้อยู่แหละมาสิมาลองความเกรียนนี้หน่อย ยิงทีก็ดัง ดังโคตรสะใจอ่ะ ดังโคตรสะใจ โอ้โหโอ้โหสะใจ ดังสะใจมากครับดังแบบโอ้โหสุดเกรียนบอกเลย โอ้โคตรโกง โกงมากอ่ะ อ้าวอ้าวใจเย็นพี่ ดูอ่ะ โอ้โห โอ เอ ของเจ้าลั่นมาโดนหัวข้าได้ยังไงขอดู normal kill cam หน่อยโอเค โอ้โห โบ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 ลาบ ดันเลย ไวไปก็ไม่ดีเหมือนกันผมก็ยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ เดิมๆก็ยิงไม่โดนอยู่แล้วเอาจริงๆ เฮ้ยตัวพริบโอ้ขี้โกงอย่า ไม่มีอะไรโกงเท่าตัวกระพริบแล้วจะบอกให้จริงๆ <laughs> จริงไหมไม่มีอะไรโกงเท่าตัวกระพริบแล้วเพราะตัวกระพริบเราไม่สามารถทำอะไรได้ เฮ้ยอย่าอย่าหยิบลูกซองมาสู้กับเรา ขอเราโหดหน่อย โคตรมันอ่ะโอ้โหหัวแตก อย่าบอกแล้วว่าเราขอโหดคนเดียว ได้ไหม โอเค สมหมดแล้ว ใส่กระสุนใหม่ครับ เฮ้ยโอ้โห เออ มีคนเล่นซอง แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมาก มีคนเล่นซองใส่ฉันเหรอเฮ้ย ลูกซองแม่งยิงไวมากเลยเลย <laughs> โอ้เร็ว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  <laughs> มันมันรัวมากจริงๆมันรัวแบบคือแบบผมไม่คิดนะว่าเออ มันจะสามารถทำให้รัวในเซิร์ฟเวอร์ไทยได้ขนาดนี้ จริงๆคือก็พูดตามจริงแหละว่าแต่ก่อนเนี่ยมาโคเนี่ยตอนยังไม่มีเบเล่ฟ้ายังไม่มีบัฟแคนเนี่ย เออก็กด delay ต่ำๆกันใช่ไหมเออก็ยังไม่ยิงไวเท่าขนาดเนี้ยเออเอาง่ายๆก็ยังไม่ยิงไวเท่าขนาดเนี้ยแต่พอมาตอนนี้โอ้โหสุดยอด น่าจะน่าน่าจะใส่หนักเกินไปอ่ะขอเริ่มไม่ออกกันแล้วเนี่ย ไหนเอาตายหมดเอาวัดเดี๋ยวหมดแล้วเหรอ ไวจังแล้ว กูกลับบ้านแล้ว ยิงเสร็จต้องรีบกลับบ้านครับไม่ใช่อะไรไม่สู้จริงๆผมไม่ผมไม่สู้เลยตัวกระพริบอ่ะ เพราะผมจุกกับตัวกระพริบไม่ได้อะ <laughs> แบบจุกหลบตัวกระพริบเงี้ยตัวกระพริบยิงมาเงี้ยเออแล้วก็จุกหลบเงี้ยผมทำไม่ได้ผมจุกไม่เก่งฮะกูจุกกาก เออ ถามว่าเดี๋ยวนี้ผมเจอโปรบ้างไหมก็เจอนะเริ่มเจอแล้วแต่เล็กน้อยครับ แต่ก็น้อยอยู่ดี คือถ้าเกิดว่าใครเจอโปรเนี่ยนะก็สามารถกด report ได้นะในเกมเนี่ยกด อี เอส ซี ก็ขึ้นแล้ว เนี่ยกดแค่นี้ก็ขึ้นแล้วนะครับเออก็สามารถ report ได้ถ้าเกิดว่าเจอถ้าเกิดว่าเจอ เริ่มมีคนมาบ่นเริ่มเริ่มมีคนมาบ่นกับผมนะครับแบบเฮ้ยพี่แม่งเริ่มเจอโปรแล้วว่ะ ทำไงดีวะอะไรเงี้ยเออก็กด report ไปเดี๋ยวเจมก็แบนเองแหละ เออ โดนเลือดเอ้ยไม่ใช่เลือดลด โดนซะเจ็บเลย วู้ เย่ เย่เย่โอ้ย เฮดเกียร์เด้งแม่งเอ้ยเฮดเกียร์ธรรมดามันเด้งได้ยังไงวะ หงุดหงิดนะเนี่ยหงุดหงิดนะเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่า โอ้โหตัวกระพริบ มามาอุ้ย ไม่เอาครับผมไม่เอาฮะ ดอกนี้ปาเข้าไปดอกนี้ปาเข้าไป double kill ฮะ โอ้โหแฟดอีกแล้วฮะเอาอีกแล้ว อย่าอย่าทำร้ายบาเลต บาเลตจะทำร้ายเรา เอาจริงๆอ่ะบาเลตแม่งแบบ เออว่ะบาเลตบาเลตคู่กับเบเล่ฟ้าไหมไม่อยากจะเล่นเลยอ่ะ เออผมผมผมว่าผมทำคลิปไปแล้วเนี่ยใช่ไหมแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูสักรอบก็ได้ ถ้ามันรุ่งก็เล่นยาวถ้ามันไม่รุ่งก็ไม่เล่นไม่ใช่อะไรครับผมเล่นสไนไม่เก่งก็อย่างที่หลายคนรู้ <laughs> ลองลองสักรอบสักรอบสักรอบ เฮ้ยทำไมฝั่งตรงข้ามมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ อ่ะ ทำไมเหลือคนนิดเดียว โอเค แต่ก็ยังเล่นไม่ดีเท่าไหร่เมื่อกี้ แทบตายเมื่อกี้โถ่เอ้ย โอ้เพื่อน โหเพื่อนผมไม่ออกเลยอ่ะฝั่งโน้นอ่ะไม่ได้แล้วโยกโยกดีไหม โยกดีกว่าครับถ้าอย่างเงี้ยโยกโยกดีกว่าไปอยู่ฝั่งโน้นเลยดีกว่า มา ไม่ได้จะบอกว่าตัวเองเก่งหรืออะไรแล้วแต่ ไม่ได้อ่ะ มันไม่หนุกอ่ะ
Okay, let's go.
ทำไมเมื่อกี้เหมือนกูสะกิดเขาไปทีหนึ่งเลยวะ เจนเกียร์ ผมชอบแบบ คนที่แบบ ยังไงอะไม่อยู่ในฐานอะบุกออกมายิงกันเงี้ย เออ มัน มันโอเคกว่า ปาไป ดักไปโหเสียดายปะ ปาแล้วไม่โดนใครเลยแต่กูไม่ชอบเลยโอ้โหกำลังปาอยู่เพื่อน เฮ้ยข้างหน้ามีใช่ไหมเนี่ย อ้าว ไปแล้วเหรอ อ๋อตายแล้ว <laughs> นึกว่าหนีไปแล้วอ่ะเอาไปอีกลูกโอ้โหเสียดายเว้ย ปาแต่ละทีถ้าไม่โดนอะไรเลยแม่งโคตรขัดใจอ่ะ เจ็บตูดละสิ เอาอีกดอกหนึ่งได้ปะล่ะ เดี๋ยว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 โอ้โหเป็นไงเราเป็นไงเรา เออได้อยู่เนี่ยแต่ผมก็ไม่อยากเล่น มาโครไปเล่ฟ้ามากนะเดี๋ยวพอมันชินมืออ่ะบอกเลยว่าไปสับสดไปเล่นแบบธรรมดาธรรมดาไม่ไปเล่ฟ้า บอกเลยว่ายังไงก็ไม่ชิน จริง มันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งแหละที่ผมเลือกที่จะสับสด ซะมากกว่าเล่นมาโคอ่ะ ถ้าเล่นปกตินะ เดี๋ยวมันจะลืม มันจะลืมวิธีการสับสดไปครับแบบจังหวะอะไรเงี้ยเออ เรียบร้อยหลับหลับเพื่อนใจเย็นไม่เอาไม่เอา อย่าหลอยแบบนี้ หลับครับผมปืนแม่งโคตรแรงอ่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสัมผัสได้ไหมครับผมว่าปืนมันแรงมากนะฮะ ยิงแบบตุ๊บตุ๊บอื้ออื้ออื้อยิงแบบตุ๊บตับตุ๊บตับกันเลยทีเดียวเออชิบหายมาเยอะแล้วเดี๋ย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 ว เจนเจแหละเจนเจแหละโอ้โหโปมาเต็มจอแบบนี้ใครจะชนะเดี๋ยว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  โอ้โหมากันทีละคนสิวะเรียงตัวมาดิ ไปละกูขึ้นบ้านก่อน ว้าวขึ้นบ้านก่อน โอ้โหระเบิด อือหือระเบิดอีกแล้ว มาดิมาดิมาดิยังไม่ตายอ่ะ ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ โว้ เรามากู้ให้ทีมนี้ชนะแล้วเร็วอีกนิดเดียวจะชนะแล้วเพื่อน นิดเดียวปาโป่งขึ้นไปก่อน ปั๊บก็ให้ไม่โดนอีกแล้วโคตรขัดใจ เฮ้ยโอ้โหปืนแรงจังวะ เฮ้ยยิงระยะไกลทรงพลังอย่างนั้นหรือเจ้าอ่ะ เจ้าทรงพลังใส่ข้าคนนี้อย่างนั้นเหรอโอ้โห เรียบร้อย ยังไง จบโอ้โห มาถึงก็จัดไปเลยสามสิบเอ็ดตัวตายสามเย็ดเค โคตรขี้โกงเอาจริงๆอ่ะ บอกได้เลย คือผมไม่ได้เก่งเลยแต่รู้ว่าไอเทมและมาโครอะไรพวกเนี้ยต่างๆเนี่ยมันช่วยทำให้ผมยิงได้ทั้งนั้นเลยผมไม่ยอมรับเลยว่า ไอที่ผมเล่นที่ผมทำให้ท่านผู้ชมดูอยู่เนี่ยมันแบบผมเก่งไงเออถ้าจะให้ดีมันต้องเล่นธรรมดาธรรมดาถูกไหมเอออันนี้ผมพูดในอีกมุมมองหนึ่งนะผมอีกมุมมองหนึ่งก็อาจจะมองผมว่าเออแบบเฮ้ยมึงเล่นอย่างเงี้ยโหมึงก็ยิงได้อยู่แล้วแหละเออมันก็ก็จริงอ่ะก็ไม่เถียงอะไรหรอกนะครับผม โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมอย่าลืมกด subscribe ช่องเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองนะครับผม ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย